ทำไมทุกคนมองหน้าแปลก่ะโอ้โหเมื่อกุกเรเริ่มเริ่มขายของดันขายก็ขายแบบว่าเป็นตัวเองอะทัญญาเขาก็ขายอยู่แล้วก็วเลยลองเชื่อกันดูยากนะแต่สำคัญคือเหนื่อยอ่ะ <laughs> ไม,ไม่ไม่เคยรู้ว่าการขายของบนทิกตอกจะเหนื่อยแบบนี้คือมันมึนๆอ่ะเลยพูดไปเรื่อย ก็รับู่กงาน TikTok, ทิกตอกนะวันนี้ก็มีรับรางวัลทิกตอกก็ม,มาทำไมทุกคนมองหน้าแปลกกันทุกคนเป็นดาวทิกตอกตัวแเราเลยไหมคะโอ้โหเมื่อกี้พึ่งจะเริ่มเริ่มขายของดันขายก็ขายแบบว่าเป็นตัวเองอ่ะคือไม่ได้ขายหรอกคือเล่นทิกตอกเป็นตัวเองก่อน <c oughs> แล้วก็ <c oughs> วทันย่าเขาก็ขายอยู่แล้วก็ลวเลยลองเชื่อกันดู ยากกว่าที่ิดไหมครับพี่ยากกว่าที่คิดไหมครับยากนะแต่สำคัญคือเหนื่อยอ่ะไม่ไม่เคยรู้ว่าการขายของบน tiktok จะเหนื่อยแบบนี้คนที่ไลฟ์แบบ6ชั่วโมง7ชั่วโมงนี่เก่งมากคือต้องบูเอ๊ energy ตลอดเวลาเหนื่อยมากนะจริงการขายเก่งมากตองดูว่ชอบมากเลยครับคือมันมึนๆอ่ะเลยพูดไปเรื่อยใช้ชุดพัฒนาบุญอะไ ชอบแต่แต่พี่ก็แบบพอดูตัวเองพอดูตัวเองแล้วก็รู้สึกแบบว่าบางทีมันก็มากเกินไปนะก็เลยบอกว่าพยายามแบบว่าคนโทรลหน่อยอาจจะได้เห็นของพี่อะไรางเ,ง,เงี้ยมุมจริงเลยแหละนั่นนะ่ะนี่เป็นแบบว่าทั้งชิมทั้งใช้ของต่างๆที่เขามาคาถ่ายในไลฟ์ด้วยพี่เพลคือต้องยอมแล้วว่าของที่เราไม่เคยเห็นใน t ิ k กต็อกเนี่ยเยอะมากพอ,อมาโดยเฉพาะเรื่องอาหารเนี่ยเรื่องอาหารเสริมแบบนี้มันมันค่อนข้างหลากหลายมากเลย แล้วก็จริงๆมีของดีเยอะอืมซึ่งเราเราเราไม่ค่อยได้เคยรู้เลยถ้าเกิดไม่ได้เข้ามาในติ k ต o อกเปถือว่าได้ช่วยกับเอ่อพ่อค้าแม่ท้ายที่เขาแบบว่าเริ่มต้นด้วยอย่างเงี้ยครับก็ก็ก็ช่วยนะเพราะว่าเราเราก็รับทุกทุกทุกคนที่เข้ามาไม่ได้มีการเลือกอะไรอย่างเงี้ยพี่เป้คอนเริ่มขายมาสัมภรตอนนี้กับขาอะไรยังไง ก็ไม่ค่อยได้เลยเพรก็ต้องปรับเปลี่ยนไปใช่ไหมมันก็ต้องไปเรื่อยๆตามนะตามอารมณ์ด้วยแต่ก็ยังเป็นตัวของตัวเองตองามกันไปที่ไปอยู่ก็เป็นตัวของ <c oughs> ตัวเองครับในทิกตอกนี่จะเห็นตัวเองชัดมากเลยอะ <c oughs> อะไรกันนัะอยากของการกอดของกินกับของใช้อะไรแบบนี้เลอของกิน,ยน, <c oughs> กนเยอะๆก็ต้องกินอ่ะเ <c oughs> นี่ยแล้วเราก็ต้องพยายามแบบว่าตื่นมาออกกำลังทุกวันของใช้ก็เยอะมาก ผสมกันไปครับวันหนึ่งก็ต้องมี6ชั่วโมง7ชั่วโมงนะ5โมงถึงเที่ยงคืนเลยบางทีต้องแบบทำความรู้จักกับถึงทานกันก่อนนิดนึงครับก็เราก็ต้องศึกษาก่อนคืนนึงอ่ะอันนี้เขาแค่ยังครับพี่ไมาจ้างเยอะยังเขาเขาเยอะเขาจ้างให้เราหลายเลยก็มีเยอะครับเยอะนับไปทิ้งตัววันกี่แม่เราเราลิมิตแค่วันละประมาณ20 ที่แพงก็แบรนด์หนึงสามหม้ไม่แพงสงีำได้ยังับได้ตลอดก็อาทิตย์นึงก็เอาแค่แบบว่าสามวันอะไรเงี้ยคือม,มันมันเหนื่อยอแล้วมันต้องดิ้งหน่อยขนาดนี้คือเป็นขึ้นแค่เป็นดาวติดต่อไันแล้วครับีีอไม่เจะให้คนอื่นเป็นไปก่อนเป็นไปก่อนตอนนี้ไม่ใ่คุณดาวยากเป็นอะ,ะนไรครับ เป็นตัวเองเป็นแล้เวลาบรรยากาศตอนที่นั่งพูดคุยพูดคุยกันในวงตอนขายของนะครับมันมีจังหวะโบ๊ะบ้าอะไรเงี้ยแล้วทุกที่กั้นของเองบางทีเราเล่นมุอก็เลยไปมันลืมตัวบางทีเราเราเราเนี่ยอย่างนั่งไอแอนดรูกับโอนกับอะไรเงี้ยบางทีมันก็ลืมลืมว่าเราเราไลฟ์อยู่ก็พูดจาไม่ค่อยพออ่ะ ซึ่งดูตัวเองก็ดูไม่ดีเลยยังไม่เคยเจอปีวใช่ไหมนี่ยังยังยังหีืถ้าโดนเตือนก็ยังไม่เคยนะเราอาจจะไม่เราจะพูดแค่คําไม่พอแต่ว่าไม่ได้พูดคําที่ผิดผิดกฎอะไรของเขาครับก็คนน่ชอบในสไตล์แบบที่พีเนเองก็คนน่าจะเป็นแปลกอะคนไม่เคยเห็นอาจะคนอื่นอาจจะไม่เคยเห็นพี่จริงๆว่าเป็นยังไงมากกว่าอันนั้นมันคือมันคือ จริงๆอ่ะติ๊กต่อมันเร็วมากวันหนึ่งหกถึงเจ็ดชั่วโมงี่เป๊กมันใช้ความพยายามสูงเหมือนกันนะพี่สูงมากเนียเมื่อยอ่ะเมื่อยมึนเมาเมื่อยใช้ energy เ,อเยอะมากาเสียงหายบ้างนนนเนี่ยค่ะบางคนก็ไลฟ์จนไม่มีเสียง,งพ,พี่ก็พยายาม ดูแลนะในวันที่เราไม่ได้ไลฟ์เราก็เราต้องดูแลตัวเองนิดนึงท่าขงสมงที่วยยาวเลยหรืว่ามีัรวยาวเลยวยาวเลยดูแก็ครวก็ต้องมีเป๊กขาวยเหมือนกันก็ต้องคู่กันโอเคนะเ่อพกิดนไดกิพิีน็นไปีนี้ไม่ได้ฉลองอะไรเยอะนะครับก็แค่กันเองเพราะว่ามีเรื่องของ ก็เลยไม่ได้แบบว่าจัดอะไรมากแต,ต่จะมาชอบมาเต้นข้ายอย่างลุงยูเลยน sim okay, ี่ห้าสิบเอ็ดเองโอเคนะเริ่ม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 จะขยับเรื่องอื่นแล้ว